สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน รวมถึงสวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของภาคเรียนที่สองนะครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ เทอมสองนะครับ นักเรียนครับ เทอมสองนี้ นะครับ ก็จะเรียน ออนไลน์กันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นประถมนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ทีนี้ นักเรียนก็คงจะทราบผลการเรียนของ ภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของครูก็โอเคกันทุกคนนะครับ แต่ครูขอย้ำว่านะครับเทอมนี้นะครับควรจะ ส่งงานติดตามงานส่งงานให้ตรงเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะครับเพราะว่ามันมีผล เกี่ยวกับความรับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าเทอมที่หนึ่งนั้นก็มีส่งงาน ที่ไม่ตรงเวลานะครับตรงนั้นก็ ครูก็ ลดหลั่นคะแนนลงไปนะครับหมายถึงความรับผิดชอบด้วยนะครับตรงนั้น ทีนี้ สำหรับเทอมนี้นะครับก็จะเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมกำหนดส่งงานวันไหนอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ นักเรียนอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านก็ขอให้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตั้งใจเรียนส่งงานนะครับ ช่วยเหลืองานบ้านผู้ปกครองบ้างนะครับเมื่ออยู่ที่บ้าน นะครับ เทอมนี้ครูก็คิดว่าคงจะ เรียนออนไลน์กันทั้งเทอมนะครับคงจะได้มาเจอกันนะครับก็อาจจะเป็น ปีหน้านะครับนักเรียนก็อาจจะขึ้นป สี่ ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอฝากนักเรียนนะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ